รู้กันหรือไม่ครับว่าถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ป่านนี้เนี่ยเอริกเทนฮากได้งานคุมทีมไปนานแล้วนะครับก็ว่าจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดซะก่อนครับเมื่อมีรายงานมาว่าเอริกเทนฮากอดีตผู้จัดการทีมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดโอกาสที่จะได้งานคุมทีมในลีกเยอรมันซึ่งก่อนหน้านี้เองตัวเขาก็เคยมีข่าวพัวพันกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ทว่าสุดท้ายทีมเสือเหลืองเห็นว่าไม่เหมาะจึงเลือกเอาตัวของนิโก้โควัตอดีตกุนซือของทีมคู่แข่งอย่างไบเยิร์นเข้ามาทำหน้าที่แทนอย่างไรก็ตามครับจากความผิดหวังในครั้งนั้นครับก็มีรายงานเข้ามาใหม่นะครับว่าเอริกเทนฮากคือหนึ่งในตัวเต็งของกุนซือคนใหม่จากสโมสรแอร์แบร์ไลซิกเพราะว่าพวกเขาเองเพิ่งจะมีการตัดสินใจสั่งปลดมาโกโรเซอร์ไปก่อนหน้านี้และก็ได้หันไปมองที่โค้ชเก่าของทีมปีศาจแดงคนนี้อีกด้วยนะครับแต่ทว่าในการเจรจาเพื่อเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายก็ได้มีสื่อนั้นอ้างว่าเป็นเยอร์เกนคล็อปนี่เลยครับที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของเครือเรดบูลเองได้ออกมาคัดค้านพร้อมทั้งชี้แจงว่าอดีตกุนซือของทีมผีแดงคนนี้มีโปรไฟล์ที่ไม่เหมาะสมครับสำหรับการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรครับโอ้ยเจ็บจี๊ดเลยนะฮะขณะที่รายงานล่าสุดเองครับก็มีการพบว่าเอริกเทนฮากได้เดินทางไปอยู่ที่อิตาลีและเข้าชมเกมระหว่างโรม่ากับยูเวนตุสแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่การรับเชิญจากตระกูลฟริดกินเจ้าของโรม่าแค่เท่านั้นนะครับเพราะพวกเขาเองก็มีโค้ชชาวอิตาเลียนที่เหมาะสมอยู่ในใจแล้วหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับซึ่งก็มีตัวเลือกอย่างวินเซนโซมอนเตล่ามัสซิมิเลียโนอาเลกรีและมาริซิโอซารีอยู่ด้วยครับและเพื่อนเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับที่เทนฮากเนี่ยเกือบจะได้งานแล้วแต่ปัจจุบันก็ยังว่างงานอยู่นะครับแถมไปเจอเยอร์เกนคล็อปเนี่ยขวางซะแบบนั้นด้วยครับเอาเลยครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับ